สวัสดีทักทายกันพบพ้อกันหลังร้านนี่คือเก่า มื้อนี้ก็มา ดู ของดองนะคะเนาะอันนี้คือตระกูลของดอง ของดองก็จะมีองุ่นดองนะคะ องุ่นดองพวกนี่ค่ะ ที่ดอง ดองสดนะคะ เนี่ย นี่ก็จะเป็น มะดันเนาะ บักดันเนาะค่ะเนาะ นี่บักดัน ของดองของดองประเภทนี้ก็คือจิ้มกับพริกเกลือ พริกเกลือเผ็ดพริกเกลือกะปิ มีหลายอย่างน้ำพริกมีหลายอย่างพริกเกลือเนาะค่ะ ค่ะ เฮาก็กรอกใส่ถุง เป็นถุงที่แบบ พอดีกิน จิ้มกับเกลือแต่ละรอบเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ ลูกค้ามักแบบใดเนาะค่ะเนาะก็จะมี หลายอย่างอยู่จ้ะก็จะมีมะขามด้วย มะขามดองเนาะอันนี้เราก็สวมถุงมือก่อนนะคะเนาะนี่ค่ะ มะขามดองมะขามดองประเภทนี้ก็จิ้มกับเกลือ ได้รสชาติ ตลอด เดินทางเนาะ จะได้ความสดชื่นจากผลไม้ผลไม้ประเภทดองประเภทสดนะคะเนาะ ได้ นี่แบบสารชนิดหนึ่งที่มากระตุ้นให้เราหายง่วงเนาะ สารประเภทนี้เนาะ สารจากผลไม้เนาะสารที่ให้ประโยชน์ให้คุณค่าแก่ร่างกายพวกวิตามินซีพวกนี้นะคะเนาะ ของดอง ของเปรี้ยวทุกอย่างทุกชนิด ค่ะ อันนี้ก็จะมี หลายอย่างนะคะมะม่วงดอง ผลไม้ต่างๆ ถ้าเอามาดัดแปลงพวก ผลไม้ชนิด แต่ละชนิดบ่คือกันเนาะชนิดที่เปรี้ยวจัดก็จะเอามาทำเป็นดองได้ค่ะอย่างองุ่นนี้ องุ่นนี้ก็ เป็นผลไม้ที่เปรี้ยวมาก เปรี้ยวมากก็เอามาทำเป็นดองเพื่อลดความเปรี้ยวลงจะได้ทานได้เยอะเนาะจะกินง่ายด้วยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็จิ้มกับน้ำเกลือพริกเกลือเนาะพริกเกลือแซ่บๆกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะอันนี้วันนี้ก็จะมีมา survey เกี่ยวกับของดองกันเนาะค่ะเนาะเกี่ยวกับ วันนี้ก็ มา ทักทายกันดีใจตัวตนเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ ร้านข้าวแม่ตาหรือเหมียวมีเนาะค่ะเนาะ ที่เห็นฝากผลงานต่างๆที่ cutting ผลไม้เนาะทำผลไม้อย่างเดียวเนาะค่ะเนาะก็ฝากผลงานฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับร้านข้าวแม่ตาด้วยนะคะ วันนี้ก็ จบไว้แค่นี้แล้วพรุ่งนี้หรือวันหน้าคลิปหน้าเราก็จะมาเจอกันอีกเช่นๆทุกวันเนาะ ฝากน้องใหม่ในเด้อจ้ะทุกผู้ทุกคนค่ะร่วมออกใจค่ะเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้า